ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา ตี 1:37นะคะ วันนี้หนูจะไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามโดยการไปไหว้พระทำบุญค่ะ ขออนุญาตทาสกินแคร์ไปก่อนนะคะ เพราะว่า เช้าแล้วค่อยไปล้างหน้าแต่งหน้าที่นู่นเลยแล้วกัน ก็ม้อย ตื่นเต้นเต้นเต้นลิปมาร์ค ตี 3ออกจากบ้าน ไปกันต่อ 7:25นะคะทุกคนแวะกินข้าวตอนนี้ถึงสมุทรสงครามแล้วค่ะ ไปกันต่อ 8:23นะคะ วัดแรกที่แวะก็คือวัดจุฬามณีค่ะทุกคน เช้ามาก หนูยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะ แล้วก็เอากระเป๋า มาล้างหน้าที่วัด ถึงแล้วนะคะท้าวเวสสุวรรณที่หนูมาครั้งที่แล้ว หนูวันนี้ก็จะมาไหว้อีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เอาดอกกุหลาบมาจากจันทบุรีเลยนะคะ ทุกคนไปไหว้พร้อมกันเร็ว หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนหนูก็ไปเปลี่ยนวัตถุมงคลมาค่ะ แผ่นทองนะคะ แล้วก็แผ่นประจำวันเกิด แล้วก็มีพระด้วยค่ะ สวยมากๆเลย ถึงวัดบางกุ้งแล้วนะคะ ไปกันต่อ ถึงตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะคะ ทุกคนไปกันต่อ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าหนูกินอะไรที่นี่บ้าง เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะคะ เดินตลาดน้ำอัมพวาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนไปกันต่อ เที่ยง 31นะคะ ทุกคนมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อ นี่นะคะมากับคุณป้าค่ะ <laughs> ต่อกันที่ตลาดร่มหุบนะคะ ทุกคน มาซื้อของฝากก็คือ ปลาทูแม่กอง หน้าหัก หน้ามัน แล้วก็หอยดองค่ะ ของดีสมุทรสงครามค่ะ ไปกันต่อ นี่นะคะ ตลาดร่มหุบค่ะ แล้วก็มีรางรถไฟนะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้มาตอนเช้า ก็เลยจะไม่เห็นตอนที่ตลาดเขาหุบร่มกันนะคะ ว้าวจันทบุรีไม่มีรถไฟทุกคนตื่นเต้นมาก เมื่อไหร่จันทบุรีจะมีรถไฟ ว้ายร้อน ร้อนมากเลยค่ะทุกคนบ่ายโมงครึ่งแล้วแดดแรงมาก ร้อนมากแบบ ร้อนร้อน นี่นะคะมาแวะซื้อหอยดองค่ะทุกคน กรอกกันไปเลยสดๆ นี่ แม่ยิ้มแหละ
ปีอ่อยดอง
เอาไอติมหนึ่งอันค่ะรสนม20 บาท โอ้โห นี่ค่ะ
น้องแพรสั่งให้ยายสั่งให้ด้วย
กลับแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
เอาไข่ขาวแล้วอยู่ไหม